คนที่เกิดในราศีพิจิกนะครับนับจากนี้หนึ่งปีนะครับคือหลังจากวันที่สามสิบเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่ดาวพฤหัสโยกเข้าสู่ราศีพฤษภเป็นเรือนปัตตนิหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าคนที่เกิดในราศีพิจิกดาวพฤหัสนะครับฐานเดิมมาจากกระดุมพระนะครับปุตตะและปัตตนิโอ้โหดีมากครับในช่วงนี้หมายความว่าการเงินบุตรบริวารนะครับหรือคู่ครองส่งเสริมให้คนที่เกิดในราศีพิจิกมีความสว่างเจริญรุ่งเรืองและส่งเสริมให้ท่านมีความสุขครับดังนั้นคนที่เกิดในราศีพิจิกนะครับหากยังไม่มีบุตรผมแนะนำว่านับจากนี้หนึ่งปีถ้ามีลูกในช่วงนี้จะเสริมดวงชะตาชีวิตให้ดีขึ้นเสริมให้การเงินของดวงชะตาแข็งแรงขึ้นครับโดยเฉพาะความรักนะครับถ้าคนราศีพิจิกมีโอกาสได้แต่งงานหรืออาจจะต้องได้คู่ครองที่มีฐานะมั่นคงเจริญรุ่งเรืองดังนั้นคนราศีพิจิกในช่วงนี้นับจากนี้หนึ่งปีถือว่าดีเป็นมงคลนะครับ